ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ไฟไหม้รถยนต์ของนายศิริโชค โสภาอดีตสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์หลายสมัยครับซึ่งจอดไว้ที่บริเวณบ้านพักที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาเหตุเกิดเมื่อช่วงตี 3เมื่อคืนนี้ครับตอนที่กำลังนอนอยู่แล้วต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงปะทุพอไปดูก็อย่างที่เห็นในคลิปครับแล้วก็แจ้งรถดับเพลิงมาดับไฟแต่ว่ารถทั้งคันเหลือแต่ซากจริงๆครับไฟไหม้หมดเลย รถรุ่นนี้เป็นรถปลั๊กอิน-ไฮบริดนะครับซึ่งใช้ได้ทั้งไฟฟ้าและน้ำมัน ตอนนี้ยังไม่รู้สาเหตุครับเพราะว่าพี่ศิริโชคบอกว่าตอนจอดไว้ก็ไม่ได้เสียบปลั๊กอะไรครับรอศูนย์มาตรวจสอบหาสาเหตุส่วนรายละเอียดรถอะไรยังไงนี่ไปดูในเพจศิริโชค โสภาได้นะครับเดี๋ยวไปฟังเสียงของพี่ศิริโชคเล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับเราโทรไปคุยมาเมื่อเช้านี้ว่าตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
พี่ช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้นิดหนึ่งครับมันเกิดขึ้นยังไงพี่ตอนนั้น
ก็ผมก็นอนหลับอยู่นะครับ ประมาณตี 3ได้ ทีนี้ก็ได้ยินเสียงแตรรถนะครับ แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือน ไฟปะทุนะครับ ก็เลยเดินออกมาว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เห็นไฟมันลุกไหม้อยู่ครับ
ครับ ตอนนั้นพี่ทำไงบ้างฉีดน้ำเองหรือว่ายังไงครับ
ก็ผมพยายามฉีดบังไม่ให้มันเข้ามาทางบ้านนะครับ เพราะว่าไฟมันค่อนข้างจะแรง
ครับ ครับ
แต่ไฟมันแรงมากครับ ผมคิดว่าน้ำคงมันช่วยอะไรไม่ได้ แต่แค่ชะลอไม่ให้ไฟมันไหม้ต้นไม้เข้ามาในบ้านนะครับ
ครับ แล้วก็คือไหม้จนหมดดับไปเองเลยใช่ไหมครับพี่
ไม่ครับเราพอดีมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ ในบ้านพักเลยครับเขาก็โทรเรียกดับเพลิงมาครับ
ครับ
แล้วก็ดับเพลิงก็มาฉีดน้ำจนดับครับ
แล้วแต่ว่าก็คือหมดเลยใช่ไหมครับพี่
หมดเลยครับหมดเลย
ตามภาพนั่นเลยครับพี่
ไฟไหม้หมด ใช่ครับใช่หมดเลยครับ
เป็นรถไฟฟ้าใช่ไหมพี่
เป็นรถเขาเรียกว่า plug in hybrid ครับก็คือกึ่งไฟฟ้ากึ่งน้ำมัน
ครับ อ๋อ อ๋อไฮบริดใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ plug in hybrid ครับมันจะไม่เหมือนไฮบริดเลยทีเดียวมันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง
อ๋อ ปลั๊ก อ๋อ plug-in hybrid ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ plug in hybrid
ครับกึ่งไฟฟ้ากึ่งน้ำมัน
ใช่ครับคือ
อ๋อ
วิ่งไฟฟ้าได้ประมาณสัก200โลแล้วก็ที่เหลือก็สามารถวิ่งน้ำมันแบบไฮบริดได้ครับ
ครับตอนนั้นนี่ไม่ได้ชาร์จไม่ได้อะไรเลยใช่ไหมพี่
ไม่ได้ชาร์จครับจอดเฉยๆเพราะว่า พรุ่งนี้กะว่าจะลงพื้นที่ตอนเช้าครับก็เลยมาจอดคาไว้ที่หน้าบ้านไม่ได้ชาร์จ
ครับ
ครับ
อ๋อตอนนี้แล้วก็มีแจ้งที่ศูนย์ไปอะไรหรือยังพี่
แจ้งประกันแจ้งอะไรแล้วครับ แล้วก็แจ้งไปที่ศูนย์แล้วครับก็ยังรอดูว่าเขาจะ
ครับผม
ประเมินว่าเกิดจากสาเหตุอะไรครับ
ครับผมครับพี่แต่ไม่ได้ที่บ้านนี้ไม่ได้เสียหายไม่ลุกลามอะไรนะพี่นะ
ครับ ไม่ได้ลุกลามพอดีมันจอดอยู่ตรงที่โล่งครับตรงนั้นก็
ครับพี่
ครับ
ครับพี่โอเคครับพี่สิริโชคสบายดีนะครับพี่
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ